เอาละฮะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเปิดใหม่ล่าสุดกันอีกแล้วนะครับกับเกม Dragon Era M นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพสวยจัดๆนะครับเป็นเกมแนว turn-based นะเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับโดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาดูอาชีพต่างๆกันนะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด6อาชีพนะต้องบอกเลยว่าดูแต่ละอาชีพนะภาพสวยโมเดลดีนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์อลังการมากๆแถมเป็นแนว turn-based เล่นง่ายอีกด้วยนะครับมาหลักๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมีทั้งหมด6สายนะครับหลักๆก็แบ่งเป็นพวกสายกายภาพกับสายเวทนะเขาจะมีเขียนไว้เลยเนี่ยตรงขวามือนะครับแล้วก็เป็นแบบไม่ล็อกเพศด้วยนะครับโดยแต่ละอาชีพเนี่ยจะมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือเพศชายและเพศหญิงเพศชายเนี่ยจะมีเพศชายปกติกับเพศชายตัวใหญ่นะครับนี่จะเป็นร่างใหญ่ร่างนักรบเลยนะครับกับเพศหญิงเนี่ยก็จะเป็นเพศหญิงปกติเหมือนกันกับอีกแบบหนึ่งคือเพศหญิงโลลินะครับนี่โอ้โหอย่างเท่นะฮะ <laughs> มาเริ่มที่อาชีพแรกก่อนเลยนะครับสำหรับอาชีพนักดาบนะครับหรือว่าสายดาบโจมตีเดี่ยวกายภาพ Shadow Dance นะครับพวกอาชีพต่างๆเนี่ยเราสามารถดูรีวิว skill ได้ด้วยนะครับนี่ลองกดดูขวาล่างนะครับนี่เห็นไหมเราสามารถดูได้นะครับว่าแต่ละอาชีพหรือว่าสายไหนอะไรยังไงเนี่ย skill มันเป็นยังไงบ้างนะครับเราสามารถกดคลิกดูตัวอย่างได้เลยซึ่งจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยคือตีกายภาพแรงมากๆนะครับแล้วก็ตีหนักมากๆด้วยยิ่งตีเดี่ยวยิ่งแรงนะครับเหมาะกับพวกสายตีบอส PVP เนี่ยโหมันแน่นอนแหละสำหรับตัวนี้ยืนตีง่ายๆด้วยแต่ก็มีตีหมู่เหมือนกันนะครับ skill เนี่ยก็สามารถตีหมู่ได้เหมือนกันเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นโจมตีหมู่2เป้าหมายนะครับหรืออย่าง skill นี้ก็โจมตีหมู่5เป้าหมายนะครับแต่จะเน้นที่เนี่ยอย่างขั้นสูงเนี่ยหรือว่า skill ulti นะครับก็จะเป็นเน้นโจมตีเดี่ยวแต่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเหมือนกันตัวนี้ก็เหมาะคนที่ชอบยืนเน้นตีเน้นฟันแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับเกมนี้ก็มีจุดที่ต่างจากแนว turn-based อื่นอีก1จุดนะครับตรงที่เนี่ยครับมีเรื่องสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอยู่ในหมอกนะครับ skill ก็จะลดค่าเกจลง 20% นะครับนี่ก็ประมาณนี้สำหรับอาชีพแรกนะครับส่วนอาชีพที่2อันนี้เนี่ยจะเป็นแอตรันนะครับหรือว่าโจมตีหมู่เวทอันนี้เป็นตัวผู้ชายปกติอันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับโอ้โหใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มเลยนะเป็นตัวหินเลยสักอย่างนะอ๋อนี่มาละสายมือไม่ต่างกัน <laughs> อันนี้เป็นตัวเพศหญิงนะครับ อันนี้แบบปกตินะนี่ส่วนอันนี้เป็นแบบโลลีนะครับอันนี้ก็ไม่ต่างกันเปลี่ยนแค่ทรงผมกับส่วนสูงนิดหน่อยนะครับตัวนี้เนี่ย skill 1กับ skill 2เนี่ยจะคล้ายตัวดาบเมื่อกี้นี้เลยนะครับแต่ว่า skill 3เนี่ยจะมีในส่วนของพวกเอฟเฟกต์ไฟช็อตต่อเนื่องนะครับยิ่งถ้าอยู่ในพวกสภาพอากาศฝนตกอะไรอย่างเงี้ยจะสามารถโจมตีได้ถึง3ครั้งเลยนะครับแล้วก็เน้นพวกตีหมู่ skill รุนแรงนั่นแหละตามภาษาสายเวทนะครับโจมตี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสายที่ค่อนข้างโอเคเลยกับอีกสายต่อมานะครับ Whisper ตัวนี้เป็นโจมตีหมู่กายภาพอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันจะเน้นหลักๆคือสายกายภาพกับสายเวทนั่นเองอย่างตัวนี้ก็เป็นสายกายภาพโจมตีหมู่นะครับใช้บูมแรงนี่อันนี้เมื่อกี้โลลีนะครับอันนี้เป็นเพศชายปกติ นี่อันนี้ก็จะดูเป็นเด็กหนุ่มหน่อยอันนี้ตัวใหญ่นะครับ
Keep your guard up at all times.
ปึ๊บ จะเปลี่ยนทรงผมนิดนึงมีกล้ามหน่อยนึงอย่างเท่เลยนะครับส่วนนี้เป็นเพศหญิงปกตินี่อ่ะสำหรับสายนี้เนี่ยจะเน้นเป็นโจมตีหมู่กายภาพนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะเมื่อกี้เดี่ยวไปแล้วนะครับสำหรับสายดาบเนี่ยมันจะเป็นโจมตีเดี่ยวใช่ไหมตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าโจมตีหมู่จริงไหมนี่เห็นไหม skill จะเน้นไปทางด้านของโจมตีหมู่นะครับจุดเด่นคือสามารถตีหมู่ตามสายมันเลยแล้วก็แรงด้วยนะครับแถมมีติดพวกลด speed ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยแล้วก็ถ้าเลือดมากกว่า 50% เนี่ยจะสามารถลด cooldown 1 turn นะครับใครชอบสายแบบอลังการงานสร้างก็แนะนำนี้เลยนะครับนี่ให้ดู skill อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ดูครับ โอ้โหเปี้ยง ดูดิครับเห็นไหมทั้งทีมเหมาจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้อย่างโหดส่วนสายต่อไปนะครับสายธนูหรือว่า archer นะครับโจมตีเดี่ยวเวทสายนี้ต้องบอกเลยว่าหูที่สุดของผมและไม่ว่าจะเกมไหนผมเล่นแต่สายธนูนะครับแต่ยกเว้นเกมนี้ละกันเพราะเกมนี้เป็นแนว turn-based เดี๋ยวต้องดูในเรื่องของพวก skill ต่างๆก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นเพศหญิงปกติกับโลลินะครับ นี่อันนี้เป็นเพศชายนี่เพศชายก็เท่นะครับสำหรับ skill ของสายธนูเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านของโจมตีเดี่ยวนะครับเวท skill passive ส่วนมากเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลย2 1 กับ 2 skill แรกนะประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยตีแรงตีหนักแต่ว่ามันค่อนข้างบางนะครับตีเป็นพื้นที่วงกว้างได้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดโดนตัวซ้ำเนี่ย damage มันจะลดลง 50% นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เล่นเพื่อเนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกนะมันเน้นโจมตีเป็นวงกว้างมันค่อนข้าง ดีอยู่แล้วสำหรับพวกสาย damage หนักๆนะครับส่วนสายต่อไปนี่เลยครับภูมิใจเสนอสายนักบุญ Oracle นะครับเป็นตัว heal ช่วยรักษาที่ผมคิดว่าโคตรจะดีนะครับตัว heal ตัวนี้เนี่ยอันนี้เป็นร่างใหญ่นะครับเนี่ยอันนี้เป็นร่างปกติ ผู้หญิงนะครับส่วนนี้เป็นโลลีนะครับการดีไซน์ตัวละครเนี่ย Oracle ผมว่าน่ารักสุดแล้วนี่ดูยิ่งโลลียิ่งน่ารักนะครับดูดิ นี่ผสมเป็นโลลีสายโลลีน่าจะชอบนะ <laughs> อาวุธเนี่ยก็จะเป็นคอนโลนะครับสำหรับตัวนี้นะ มีรักษาเพื่อนทั้งทีมนะครับแล้วก็สามารถยกเลิกพวกสถานะผิดปกติต่างๆได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถคืนชีพรักษาเพื่อนในทีมเราได้1ตัวนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะเล่นตัวนี้แหละ skill มันดูดีนะครับเพราะ turn-based ส่วนมากเนี่ยช่วงแรกพวกตัว heal เนี่ยจะสำคัญมากๆนะครับใช้ในการผ่านได้หลายอย่างมากๆเพราะบางทีเนี่ยทีมไม่มีแท้งทีม damage ไม่หนักพอหรือทีมไม่มีตัวยืนพอเก้าตัว heal เนี่ยมาช่วยยืนในทีมได้นะครับทำให้เราเนี่ยผ่านได้ง่ายขึ้น ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับสายอาชีพสุดท้ายนะครับจะเป็น Magic Music นะครับตัวนี้เป็นสายควบคุมนะครับมี skill ผนึกนี่ตัวนี้เป็นผู้หญิงปกติอันนี้ร่างผู้หญิงปกติน่ารักดีนะครับอันนี้เป็นร่างผู้ชายโอ้อย่างเท่เลยนะอาวุธก็จะเป็นพวกเครื่องดนตรีต่างๆนะครับนี่เป็นร่างผู้ชายปกตินะครับนี่ส่วนมากผู้ชายเนี่ยลักษณะจะไม่ค่อยต่างกันครับจะต่างกันที่ทรงผมมากกว่า <laughs> โอเคสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้จะดูถ้าดูหลักๆตาม skill เนี่ยถ้าดูเนี่ยลองมานั่งอ่านดูนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆ skill จะดูแพ้ทางทางด้านของ Oracle นะครับแต่ถ้าเกิดมองดีๆเนี่ยแต่ละสายมันจะมีด้านแพ้ทางกันอยู่แล้วแต่ละตัวนะครับไม่เหมือนกันแต่เราสามารถจัดทีมแก้กันไปมาได้นะครับแล้วแต่ว่าเราเลือกเล่นทีมแบบไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอธิบายในเรื่องของการแก้ทางทีมอีกทีนึงละกันส่วนตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีพวก skill สุดท้ายนะครับหรือขั้นสุดหรือ ulti นั่นแหละที่ใช้ในการแก้ทางยกเลิกสถานะของตัว heal ได้นะครับเพราะว่า skill สุดท้ายเนี่ย มีติดมึนงงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับดูเผินๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนสายควบคุมมีติดผนึกมีอะไรด้วยใช่ไหมครับเนี่ยแล้วตัว heal เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ skill ที่ว่ายกเลิกสถานะพิษปิดผนึกสถานะด้านลบต่างๆแต่ยกเว้นสถานะเอฟเฟกต์มึนงงนะครับที่ไม่สามารถกันได้ซึ่งตัว music เนี่ยหรือว่าตัวควบคุมเนี่ยตัวนี้มีสถานะ ulti นะครับที่สามารถทำให้ติดมึนงงได้นะครับเนี่ยตัวเนี่ยจริงๆถ้าดูหลักๆเผินๆมันเหมือนจะแพ้ทาง Oracle ใช่ไหมแต่มันก็มี skill ที่สามารถชนะทาง Oracle ได้นะครับแก้ทางกันไปมาได้สำหรับ2ตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้แต่หลักๆผมขอเลือก Oracle ละกันนี่ขอเลือกเป็นน้องโลลีดีกว่าน่ารักดีนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกแต่งตัวตัวละครได้ด้วยนะครับเอาเป็นสีผมสีเขียวละกัน เนี่ยเข้ามาก็ทั่วไปปกติเลยนะครับอาจจะไม่เหมือนพวก turn-based ที่ผ่านๆมาสักทีเดียวนะครับมีวิ่งเดินเก็บ quest ต่างๆด้วยนะครับแต่ระบบการต่อสู้เนี่ยจะเป็นแบบ turn-based เป๊ะๆเลยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูสักหนึ่ง quest ละกันสักหนึ่งการต่อสู้นะครับ มาครับระบบการต่อสู้จะเล่นให้ดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนี่ยมันก็คือ turn-based เลยนะผลัดกันตีทีละ turn นะครับใส่สกง skill ปกติเลยแล้วก็ใช้ตัวหลักนะครับนี่เป็นตัวของเรานั่นเอง อารมณ์จะคล้ายๆเหมือน Fairy Tail นะครับที่เคยมีเข้ามาในไทยนั่นแหละประมาณนี้สำหรับระบบตัวเกมคร่าวๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาเจาะลึกเจาะเต็มให้ละกันนะครับสำหรับระบบเกมทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ